สวัสดีครับ พบกับช่อง ARTRIVAL อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพูดในเรื่องรถที่กำลังเปิดตัวมาแล้วแรงมากก็คือ All New Aerox Yamaha Aerox ใหม่นะครับ เขามาด้วยคอนเซปต์สปอร์ตสุดขีด สปีดสุดมัน เพราะงั้นนะเขาขายความเป็นสปอร์ตและความแบบแรงในการออกมาในเวอร์ชั่นนี้นะครับ ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าความสปอร์ตที่เขาบอกมาเนี่ยมันสปอร์ตขนาดไหนนะครับ เขามีการเปลี่ยนแปลงเฟรมอีกนะครับ เฟรมใหม่เพิ่มความแข็งแกร่งให้มากขึ้นนะครับ ลดการบิดตัวของตัวถังควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ มันมีการเหมือนกับทำให้รถมันมีเฟรมที่แข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้น control หรืออะไรมันจะดีขึ้นแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เปลี่ยนตั้งแต่เฟรมเลยนะ เขามีการปรับปรุงตัวถังออกแบบใหม่ให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถยึดตำแหน่งของขาติดกับตัวรถได้มากขึ้น มีการแบบแนบชิดไปกับรถนะครับ เพื่อให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นขณะขับขี่แบบสปอร์ตกับคนและรถเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นพอเราเอาขาเราหนีบกับตัวรถได้มากขึ้น มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกันกับรถแล้วจะเข้าโค้งหรือ control รถได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เราจะเห็นเลยว่า shape ด้านหน้าเนี่ยเขาออกแบบใหม่หมดเลย เพราะว่าตอนนี้ไฟหน้าเขาก็จะเป็นแบบ Dual Projector LED Headlight แล้วนะครับ ซึ่งไฟหน้าแบบเนี้ยมันโฉบเฉี่ยว มันสว่างคมชัด ไม่ฟุ้งกระจาย ไม่ทำให้ไปรบกวนสายตาคนที่วิ่งผ่านเข้ามานะครับ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเป็นแบบดิจิตอล Negative LCD นะครับ ซึ่งแนวสไตล์สปอร์ตนะครับ แสดงรอบการทำงานของเครื่องยนต์ ความเร็วนาฬิกา และสิ่งอื่นๆที่สามารถที่จะบอกเราก็คือบอกครบๆในอันนี้เลยนะครับ และสามารถเชื่อมต่อ Y Connect ได้อีกด้วยนะครับ Light นะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟแบบ LED แล้วก็เป็น DNA แบบ R Series เลยนะครับ ที่ยกมาจากตระกูล Super Sport นะครับของ Yamaha แต่ผมก็รู้สึกว่าช่วงท้ายก็ไม่ค่อยสวยนะ <laughs> โทษทีครับ ผมก็รู้สึกว่าไฟท้ายก็อาจจะปกตินะ ไม่ได้มีอะไรที่มันดึงดูดอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วมาดูนะครับว่าแล้วเครื่องยนต์เขาเนี่ย เครื่องยนต์ที่เป็นตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็น Blue Core Engine 155 cc แบบเวอร์ชั่นใหม่แล้วที่ถูกพัฒนาให้ทำงานเต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เขาเติมความแบบลดแรงเสียดทานอะ low friction นะครับ ให้มันแบบไหลลื่นมากขึ้น พอมัน low friction ปั๊บมันก็ลื่นใช่ไหมมันก็สามารถบิดออกตัวหรือว่าพุ่งทะยานได้ดีขึ้นนั่นเอง มีสิ่งหนึ่งที่เขาเปลี่ยนไปก็คือ เขาเปลี่ยนตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นระบบวาล์วแปรผันแบบ VVA เวลาเร่งแรงต่อเนื่องพร้อมลูกสูบแบบโฟกนะครับ แข็งแกร่งทนทานนะครับ ลูกสูบก็เป็นตระกูลเดียวกับของเครื่องยนต์ตัวเก่าแหละนะครับ เป็นลูกสูบโฟกแข็งแกร่งทนทานอันนี้ก็เป็นขึ้นชื่ออยู่แล้วขอสำหรับตัว Yamaha นะครับ และสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ มันคือ เพิ่มดิสเบรกหลัง ดิสเบรกหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบขนาด 230 มิลลิเมตร 1 pot เท่านั้นนะครับ แต่ว่าดิสเบรกหลังเนี่ยไม่ได้มี ABS นะครับ ABS เนี่ยอยู่ที่ล้อหน้านะครับ ล้อหน้ามี ABS นะครับ โช้คอ่ะจะมีโช้ค sub tank มาแล้วกันสะเทือนล้อหลัง ซึ่งแบบมันมีความสปอร์ตและให้แบบดีกว่าเวอร์ชั่นเก่า เวอร์ชั่นเก่าจะไม่ได้มีตัวที่เป็น sub tank นะครับ ส่วนโช้คหน้าเนี่ย โช้คหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะ ให้แกนของโช้คหน้าเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้น ตอนนี้ใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตรแล้ว มันทำให้การ control รถมันเสถียรมากขึ้นนะครับ เวลาเข้าโค้งแล้วก็รองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม แล้วก็เรามาดู จุดเป็นจุดตายของเขาเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องการวางตำแหน่งกับราคาที่จริงๆอ่ะตัว Aerox เมื่อเวอร์ชัน2024อ่ะราคามันอยู่ที่ 82,000 กว่าบาทนะเอ้ยโทษครับ อยู่ที่ 81,000 กว่าบาท มันบวกเพิ่มก็มาประมาณ 2,000 นะ ที่เป็นตัวเวอร์ชัน2025 เราได้เฟรมใหม่ เราได้เครื่องยนต์อัปเกรดขึ้นมา เราได้ sub tank ล้อหลัง เรามีดิสเบรกหลัง แล้วก็มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ผมว่าเขาเติมของเข้ามาแบบ full เลยนะครับ แต่บวกราคามาแค่ 2,000 บาท ก็กลายเป็น 83,900 บาท ทีนี้เขาจะเข้ามาแข่งขันกับเจ้าตลาดก็คือมีคลิก 160 นะครับ ในรุ่น ABS เนี่ย มันราคาแถวแถว 70,000 บวกนิดหน่อย กับตัวข้างบนก็จะเป็นราคาแบบประมาณแสนหนึ่งแล้ว มันข้ามไปแสนแล้วก็จะมีตัว PCX 160 รถซิงค์กับตัว NMAX ที่เป็นค่ายเดียวกับเขา เขามาอยู่ตรงจุดกึ่งกลางระหว่างคลิกกับ PCX นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ยั่วใจแหละว่า คนที่กำลังตัดสินใจขับคลิกตัว ABS อยู่แล้วแบบอยากได้รถที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย มีโช้คที่ดีช่วงล่างที่ดี แล้วมีแบบสิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบถ้าจะขยับไปตัว PCX หรือ NMAX มันต้องบวกตังไปอีกตั้ง 30,000 เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าบวกไปอีกหมื่นนิดๆ มันจะได้มาจับตัว Aerox 2025 ก็เป็นอะไรที่ ดึงดูดใจพอสมควรนะครับ แล้วก็ทำให้เห็นแหละว่า ตอนเนี้ยกระแสของรถที่มันประมาณ 80,000 บาทเราได้ของอะไรบ้างนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจแล้วว่า Aerox ตัวเนี้ยมันดึงดูดเราไหม เราเป็นคนที่จะขับรถประเภทนี้ไหมนะครับ ผมมองนะครับว่า Aerox เขามาในสไตล์ที่แบบโคตร racing เลย มันเป็นแบบ อย่างที่ key concept ที่เขาพูดมาเลยแหละว่าแบบสัญชาตญาณนักล่า Yamaha Aerox อะไรเงี้ยว่าแบบมันเหมาะกับ ผู้ชายสายซิ่งมากๆนะครับ ผู้หญิงเนี่ยน่าจะไม่ได้สนใจตัวนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเขามาในแบบ bad bad แนว dark dark นิดหน่อยนะครับ ถ้าผู้หญิงผมว่าก็น่าจะไปทรงที่มันเป็นแบบสกูตเตอร์ที่ไม่ใช่ทรงนี้ อันนี้มันเป็นรถแบบออโต้ที่กึ่งๆจะไปแบบแนว racing ละ ไม่ใช่รถเกียร์แต่เป็นรถออโต้ที่แบบให้ความแรงให้การตอบสนองอะไรต่างๆมากมายนะครับ ก็เลือกกันได้ในราคา 83,900 บาท ว่าเขามาเปิดก่อนเนี่ยเขาได้ปูดหรือว่าเขาจะได้เปรียบนะครับ อันนี้ก็ตัดสินใจกันเอานะครับสำหรับแฟนๆ Aerox ที่รอตัวใหม่ๆอยู่มาแล้วนะครับ ก็ไปจัดกันได้ เพื่อนๆคนไหนที่ไปจัดมาแล้วหรือกำลังตัดสินใจอยู่ชอบฟังก์ชันไหน หรือว่าขัดใจนิดหน่อยที่พอมาเป็นเวอร์ชั่นไทยแล้วมันโดนดึงฟีเจอร์บางอย่างออกไปจากเวอร์ชั่นที่มันเป็นของตัวต่างประเทศนะครับ ผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่เขาไม่ได้ชามไฟฟ้าหรือว่าโหมดขับขี่ เช่นเดียวกับตัวต่างประเทศ พอมาที่ไทยแล้วมันโดนดึงออกไปก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ทำใจกันเรา มักจะเป็นอย่างนี้กันตลอดนะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปที่พูดถึง Aerox ตัวใหม่นะ เพื่อนๆมีความสนใจตัวนี้หรือว่ายังไม่โดนใจอ่ะ ฉันยัง ไม่ถูกใจเท่าไหร่ อยากจะได้อย่างอื่นอะไรก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบไปก่อน สวัสดีครับ